สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่าง เอ็ม Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนเกี่ยวกับสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมมหัศจรรย์นะครับ triangle นะครับ triangle นะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมที่ไว้สำหรับดู ดูราคา Bitcoin นะครับ ว่าควรจะซื้อไหม หรือควรจะขาย หรือควรจะทำอะไรนะครับ ซึ่งใน บี ที ซี เนี่ย หรือเหรียญอื่นก็ตามเนี่ย จะเจอว่าสามเหลี่ยมเนี่ยเราเจอบ่อยมากนะครับ ถ้าเราตีเส้นนะครับ เนี่ยอย่างเส้นนี้นะครับ ตีจากยอด ยอดลงมาเลยนะครับ ผ่านยอดนี้นะฮะ ตี ตีลงมานะครับ เราก็จะได้สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วสังเกตว่าราคามันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนี่แหละ สามเหลี่ยมมหัศจรรย์นะ <laughs> นะครับ เมื่อราคาวิ่งไปเรื่อยๆ ไซด์เวย์ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลงเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้นะครับ พอจะถึงปลายสามเหลี่ยมตรงนี้มันจะเป็นจุดวัดใจละนะครับ มันจะเป็นจุดที่เขาเรียกว่ากราฟมันจะใกล้ที่จะเลือกทางแล้วแหละนะครับ ไม่ขึ้นทะลุขึ้นไปเลยก็ลงมานะครับ นั้นสิ่ง สิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้เนี่ย ถามว่าจะทำอะไรต่อนะครับ คุณก็ดูนะครับ คุณก็ดูสามเหลี่ยมนี้นะครับ นะครับ ถ้ามันหลุดสามเหลี่ยมลงมานะครับ คุณก็วางจุด stop นะครับ ไว้ด้านล่างตรงนี้นะฮะ แถวๆนี้วางไว้แถวนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย สามหมื่นสี่นะครับ สามหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับ หรือประมาณสักสามหมื่นห้าวาง วางได้นะแถวนี้นะ เผื่อมันทะลุลงมาแล้วเดี๋ยวเจอน้ำป่าไหลหลากนะครับ <laughs> มันจะลงแรงนะ ถ้าเกิดว่ามันทะลุลงมาเนี่ย หรือถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปนะครับ เนี่ยมันขึ้นไป มันขึ้นไป มันก็จะขึ้นไปเยอะนะครับ หรือถ้าลงมามันก็จะมีสิทธิ์ที่จะลงนะครับ ลงสูงนะครับ นั้นเนี่ยเพื่อป้องกัน ป้องกันความเสี่ยงของพอร์ตไม่ให้มันเขาเรียกว่าเสียหายเยอะนะครับ คุณก็ตัดขาดทุนสักตรงนี้นะครับ ก็ขาดทุนนิดหน่อยนะครับ ก็ลองดูนะ ว่าจะตั้งไว้แถวๆไหนนะครับ ก็ลองดูนะ ส่วนไอ้ด้านบนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันทะลุขึ้นไปนะครับ ปั้งขึ้นไปเนี่ยนะครับ หลุดกรอบนี้ขึ้นไป คุณก็เตรียม follow buy แถวๆนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นหลักการหนึ่งนะฮะ มันก็จะทะลุแล้วก็ทะลวงทำ all time high ต่อไปนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับ บี ที ซี นะครับ นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาย้อนดูประวัติไอ้สามเหลี่ยมเจ้าปัญหานี่หน่อยนะ <laughs> สามเหลี่ยมมหัศจรรย์นี่หน่อยนะครับ ตรงนี้สามเหลี่ยมเห็นไหมครับ นี่สามเหลี่ยมนะครับ พอทะลุปั๊บเห็นไหมเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไปเลยนะ ไปยาวเลยนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะช่วงนี้นะครับ ยาวเลยนะ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือแนวต้านนะ นี่คือแนวรับนะครับ ชนแนวต้านอยู่พักใหญ่แล้วลงมาแนวรับ แล้วก็ชนแนวต้านนะครับ อยู่ในกรอบไซด์เวย์นะครับ แล้วถึงวันหนึ่งปั้งขึ้นมานะครับ ทะลุกรอบแนวต้านขึ้นมาก็วิ่งเลยนะครับนะครับ ตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้ก็สามเหลี่ยมกว้างเหมือนกันนะ นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยสามเหลี่ยมนะครับ ไซด์เวย์อยู่ยาวมากนะ หลายวันมากนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ย เนี่ย จนปั้งขึ้นมาแล้ว แล้วพี่แกก็ไปเลยนะครับ เห็นไหม ตรงเนี้ย จุดเนี้ยที่มันทะลุกรอบขึ้นมาเนี่ยคือจุดที่ follow buy นะหรือว่าเข้าซื้อนะครับเนี่ยจุดเนี้ยหนึ่งนะครับ หมื่นเก้าอ่าหมื่นเก้าตรงนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ สองหมื่นสี่นะครับ นะครับ สองหมื่นเจ็ดนะครับนี่ก็หลายไม้แล้วนะ <laughs> นี่ก็หลายไม้แล้วนะครับเนี่ยเนี่ยคนก็จะไล่ซื้อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะสามไม้แล้วนะครับไม้หลักๆนะครับ เนี่ยจริงๆมันมีสามเหลี่ยมเยอะมากนะถ้าคุณลองตีก็เป็นทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับก็ลองตีดูนะครับแต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คืออันนี้มันขาขึ้นไง นะอันนี้มันขาขึ้นนะคุณตีสามเหลี่ยมปั๊บมันทะลุกรอบแนวต้านมันก็ไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูมาดูขาลงกันบ้างนะ <laughs> ว่าทำไมมันต้องตั้งไอ้ stop loss นะครับ นี่คุณดูเลยนะ สามเหลี่ยมนะครับไอ้ขาลงนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่สิบสองมีนานะตอนนั้นนั่งอยู่เลยนะจำได้เลยนะโอ้โหแบบตลาดวายเลยนะ นะสองสามวันนี้ตลาดวายเลยนะครับ คือมันลงหนักมากนะเนี่ยสังเกตดูว่าเนี่ย สังเกตดูสามเหลี่ยมนี้นะครับเนี่ยสามเหลี่ยมนี้นะครับ จุดนี้คือแนวต้านนะชนปั้งก็ลงมาลงมาลงมา sideway นะครับแล้วก็มา test แนวรับตรงนี้นะครับก็แล้วก็ยังไงก็ไม่รู้นะ ก็ไล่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 ลงมานะก็ยิกยักยิกยักอยู่พักใหญ่นะครับแล้วก็ปั้งลงมาเลยโอ้โหนี่จากเท่าไหร่เนี่ย จาก เจ็ดพันหกร้อย นะครับ เจ็ดพัน แปดพัน อะแถวเนี้ยนะ ก็ลงยาวมาถึงโอ้โหเท่าไหร่เนี่ย สามพันแปดร้อย นะ จาก เจ็ดพันแปดร้อย เหลือ สามพันแปดร้อย โอ้ยคือตลาด คือตลาดเละเทะมากนะครับตอนมีนาเนี่ยเนี่ยถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์นะสำหรับมือใหม่อาจจะไม่ทันนะครับแต่มือเก่าๆนี่โอ้โห นะ ระงมระงายกันเลยนะ <laughs> นะครับคือร้องไห้เลยนะครับโอ้โหส่วนแอดนะครับโดดล่มไปตรงนี้นะ <laughs> จำได้เลยนะตัวประมาณนัก เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อย แถวเนี้ยครับตั้ง เอส แอล ไว้นะครับก็คือตั้ง stop ไว้นะครับขาดทุนแค่นี้นะครับที่เหลือก็ปล่อยมาเลย <laughs> ปล่อยมาเลยนะก็รอดรอดตายรอดชีวิตมากับตรงเนี้ยมันถึงจำได้ไง นะก็เลยเอามาบอกว่าเนี่ยทำไมจุด เอส แอล นะครับจุด stop เนี่ยมันมันต้องวางนะครับมันสำคัญนะครับ บางคนเนี่ยซื้อเสร็จก็ไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ตั้ง stop loss เลยถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ <laughs> บอกเลยนะน้ำตาน้ำตาเล็ดแน่นอนน้ำตาไหลแน่นอนนะครับคือตังหายเยอะมากนะครับหลายแสนเลยอะนะคือครึ่งพอร์ตอะนะครับเนี่ยแล้วแล้วมันก็ทำสามเหลี่ยมตรงนี้อีกเห็นไหมครับนี่ก็สามเหลี่ยมอีกนะครับนี่ก็สามเหลี่ยมเห็นไหมคุณก็ลากเส้นจากตรงเนี้ย เนี่ยเส้นที่มันลงมาเป็นแนวรับเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้คือแนวรับนะตรงนี้คือแนวต้านเห็นไหม นะครับ พอสักพักปั๊บมันมันหลุดปั้งขึ้นมานะครับมันก็วิ่งเลยนะครับแล้วมันก็ไซด์เวย์นิดหนึ่งนะ หลังจากนั้นเนี่ยดูดิ แล้วมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็มีสามเหลี่ยมอีกแหละแต่ไม่ไม่ได้เขียนไว้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับคือถ้าคุณจะเขียนมันก็เขียนได้นะก็เขียนก็ไปนะครับมันก็จะทะลุสามเหลี่ยมเนี่ยหลักสูตรสูตรสามเหลี่ยมนี้ใช้ได้บ่อยมากนะครับใช้ได้บ่อยมากนะครับก็เลยอื แนะนำเลยนะครับ ลองขีดดูนะครับ ลองเขียนดูเนี่ยสามเหลี่ยมหมดเลยนะ ดูได้หมดเลย ทีนี้เหตุการณ์สำคัญตรงเนี้ย เห็นกราฟเมื่อกี้ใช่ไหม ตอนมีนาใช่ไหม <laughs> ก็อยากจะเตือนนะครับ หลายๆคนนิดนึงนะครับ ถ้ามันทะลุกรอบขึ้น โอเค คุณก็ เรียกว่า happy นะครับ เพราะบางคนก็เล่น the spot นะครับ happy นะครับ ราคาขึ้นอีกแล้วนะ ขึ้นอีกแล้วนะ ทำเอาทำ high อีกแล้วนะครับ แต่นะ ถ้ามันลงหลุดกรอบลงมาเนี่ยระวังจะเหมือนมีนานะครับ <laughs> จะระวังจะเหมือน สิบสอง มีนานะครับ มันก็จะลงเป็นน้ำป่าไหลหลากเลย นั้นแนะนำว่าตรงนี้ตั้งซะ เอส แอล เนี่ยนะครับ stop limit เนี่ยนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ต่อให้มันลงมาปั๊บแตะ มันอาจจะขึ้นก็ได้นะ มันอาจจะกวนตีนนิดนึงนะ แต่ขึ้นก็ได้นะครับ ใครใครก็ไม่รู้หรอกสถานการณ์อนาคตนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันลงหนักขึ้นมา คุณคือผู้รอดชีวิตนะครับ นะโดดร่มซะตรงนี้นะเนี่ยอันนี้แนะนำนะว่าตั้งซะแถวนี้ตอนนี้เริ่มอันตรายแล้วนะครับ เพราะมันจะสุด ปลายสามเหลี่ยมแล้วนะครับ ถ้ามันเลือกทางขึ้น คุณก็โอเค happy ไป แต่ถ้ามันเลือกทางลง โอ้โห ทีนี้ก็ ก็ลองดูกันแล้วกันนะมันจะลงถึงไหนนะ เดี๋ยวค่อยมาว่าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็สามเหลี่ยมนะ indicator ตัวหนึ่งแหละ เส้นเส้นหนึ่งแหละ สองเส้นเนี่ยที่ตัดกันเป็นสามเหลี่ยม แล้วมันก็จะบอกนัยยะสำคัญอย่างหนึ่งว่าคุณควรจะ buy หรือคุณควรจะ sell หรือคุณควรจะทำอะไรนะครับ นะ บี ที ซี มันก็จะมี pattern ไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับ ไม่เหมือนตลาดหุ้นไม่เหมือนตลาดอื่นนะครับ ดูง่ายกว่านะ อันนี้ก็เป็น pattern หลักๆเลยที่ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีตัวอื่นมาบอกอีกนะครับ ช่วงนี้ก็จะทำคลิปบ่อยหน่อยก็ทนฟังกันนิดนึงนะครับ <laughs> นะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ